ทั้งดีใจที่เป็นวันเกิดทั้งเสียใจด้วยที่ จับน้องมาวันนี้ไม่มีเจตนาเราไม่ขุ่นเคืองอะไรกันพี่หรือสารวัตรเขาก็ทำตามหน้าที่ต้องเข้าใจนะน้องนะดีใจด้วยที่เป็นวันเกิดแต่ก็เราก็ กลับมาสู่สังคมถ้าเราเข้าไปผิดออกมาก็มาเป็นคนดีของสังคมนะ น้องๆนะเป็นกำลังใจให้นะไปสู้ต่อไปน้อง
ครับ Happy birthday to you เป่า
เป่าเทียนอีกด้วยนะคะแล้วก็พี่ตำรวจเมื่อสักครู่น่าจะได้ยินกันไปคำอวยพรตำรวจไม่ได้มีเจตนาอะไรนะคะแต่ว่าต้องทำตามหน้าที่ขอให้น้องกลับตัวกลับใจออกมาเป็นคนดีของสังคมสู้ๆนะน้องนี่เป็นคำอวยพรจากพี่ๆตำรวจที่มีให้กับผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะหลังจากตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ไปจับกุมตัวนายสหรัฐที่บ้านพักค่ะไปพบของกลางเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นยาบ้าถึง99เม็ดก่อนหน้านี้นายสหรัฐเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้ว2ครั้งนะคะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา8เดือนเท่านั้นวันเกิดมาโดนจับกุมอีกครั้งหนึ่งแล้วระหว่างการจับกุมตำรวจก็ทราบว่าผู้ต้องหามีอายุครบ29 ปีพอดีระหว่างจับตัวก็เลย ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อยให้ผู้ต้องหาเป่าแล้วก็ยังร่วมอวยพรอีกด้วยทำให้ผู้ต้องหา จะเรียกว่ามีความสุขดีใจไหม
ก็มีคนมาอวยพรวันเกิดก็อาจจะดีใจแต่มันเป็นวันเกิดที่ถูกจับกุมอะคุณ
มันยิ้มไม่สุด
<chuckles>
จะหัวเราะก็ไม่ไหวไปต่อก็ไม่ได้นะคะจากนั้นตำรวจก็เลยนำตัวนายสหรัฐไปส่งกับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งมียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็เสพยาเสพติดนะคะต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นวันเกิดนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ได้รับการละเว้นโทษใดๆนะคะถูกดำเนินคดีไป
เออ ครับ
มื้อนี้เป็นวันเกิดเนาะ
ตามกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ